สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ เราจะมาดูว่าคอมพิวเตอร์มันมีที่มาที่ไปอย่างไร มีหลักการทำงานกันแบบไหน และส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ส่วนแรกเราจะมาดูที่ความหมายก่อนนะครับ ความหมายของคอมพิวเตอร์ก็มีหลายคนที่ให้คำนิยามไปค่อนข้างเยอะนะครับ ในที่นี้ผมก็จะให้คำนิยามสั้นๆว่า เครื่องคำนวณอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถทำงานโดยการประมวลผล และเปรียบเทียบค่าคำสั่งด้วยความเร็วอย่างต่อเนื่องและอัตโนมัตินะครับ ความหมายอาจจะดูแปลกๆสักหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าอะไรก็ตามนะครับที่มันมีการทำงานหลักการทำงานด้วยกัน 3 ส่วนเนี่ยก็จะเรียกว่าคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหน่วยแรกครับก็คือหน่วยนำเข้าข้อมูลนะครับ หน่วยที่ 2 ก็จะเป็นการประมวลผลข้อมูล หน่วยที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการส่งออกข้อมูลนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะประกอบไปด้วย input process แล้วก็ output นะครับ ก็เป็นหน่วยนำเข้าประมวลผลแล้วก็แสดงผลออกไปนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ครับ เราจะคุ้นเคยกันในเรื่องของหน่วยความจำเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเมกนะครับ1เมกะไบต์นะครับ1กิกะไบต์1เทราไบต์นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นหน่วยความจำที่มีขนาดเล็กนะครับ เราอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับ คุ้นเคยเฉพาะหน่วยใหญ่ๆก็เป็นเมกะไบต์กิกะไบต์แล้วก็เทราไบต์นะครับ ต่อไปเป็นในเรื่องขององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ครับ ก็จะประกอบไปด้วย 4 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของฮาร์ดแวร์หรือว่าอุปกรณ์ ก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้สัมผัสอะไรต่างๆ ได้เขาจะเรียกว่าเป็นอุปกรณ์เป็นฮาร์ดแวร์นะครับ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ครับ ซอฟต์แวร์คือเป็นตัวโปรแกรมที่เอาไว้ควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ หรือแม้กระทั่งเอาไว้ที่ใช้งานต่างๆนะครับ เพราะว่าในส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ยมันก็จะแบ่งไปได้ด้วยกัน 2 ส่วนนะครับ จะเป็นในส่วนของซอฟต์แวร์ระบบเอาไว้ควบคุมอุปกรณ์ในการทำงานนะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ประยุกต์ก็เอาไว้ในส่วนของการใช้งานในส่วนของผู้ใช้ที่ต้องการนะครับ ว่าต้องการอะไรก็จะเป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ ต่อไปเป็น peopleware นะครับ หรือว่าคนนี่แหละครับ เป็นบุคลากรทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับว่า เราสร้างคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเนี่ย เราสร้างมาเพื่อใครมีคนที่เข้ามาจัดการเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้าง user programmer หรือแม้กระทั่งพวก Data อะไรต่างๆ เก็บฐานข้อมูลอะไรต่างๆ มันก็จะมีแยกย่อยหน้าที่กันนะครับ ก็จะมีความเชี่ยวชาญกันเฉพาะส่วนกันนะครับ นั่นคือเรื่องของบุคลากรทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของ Data หรือว่าข้อมูลครับ ก็คือสิ่งที่เราป้อนเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ ให้มันประมวลผลแล้วก็สิ่งที่เราได้รับจากคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ภาพไฟล์เสียงไฟล์อะไรต่างๆ ที่เราได้รับก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดเลย อันนี้คือองค์ประกอบครับของคอมพิวเตอร์ว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ก็จะประกอบไปด้วยกัน 4 ส่วนนี้นะครับ ต่อไปไปดูเรื่องของประเภทของคอมพิวเตอร์ครับ เราก็จะแบ่งออกด้วยกันตามขนาดก็จะได้อยู่ด้วยกัน 4 ขนาดด้วยกัน นะครับ ตัวแรกที่เราจะว่ากันนั่นคือเรื่องของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ครับ เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ มีการประมวลผลที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็ใช้งานเฉพาะด้านนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานออกแบบงานวิจัยนะครับ ที่มันมี ความแม่นยำสูงนะครับ นี่เป็นหน้าตาของซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของเมนเฟรมคอมพิวเตอร์ครับ ก็เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าก็รองลงมานะครับ เหมาะกับงานธนาคาร นึกง่ายๆก็เป็นพวกตู้ ATM อะไรต่างๆนะครับ มันก็จะใช้ความรวดเร็วค่อนข้างสูงนะครับ เวลาเรา ถอนหรือฝากเงินนะครับ มันก็จะตัดยอดหรือว่าเพิ่มยอดได้อัตโนมัติ แล้วก็รวดเร็วแบบเรียลไทม์นะครับ ต่อไปเป็นมินิคอมพิวเตอร์ครับ ก็เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดรองนะครับ ก็เอาไว้ควบคุมเครื่องจักรกลในโรงงาน หรือว่าถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะไปเอาไว้ในการจัดการระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้นิยมแล้วนะครับ เพราะว่ามันมี เครื่องสำเร็จรูปออกมาเป็นพวกไมโครติ๊กอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับที่เป็นคอมพิวเตอร์สามัญประจำบ้านกันมีกันทุกคนมีกันเกือบทุกที่นะครับ นั่นก็คือไมโครคอมพิวเตอร์หรือ Personal PC ขออภัยครับ Personal Computer นะครับ เรียกง่ายๆว่า PC นะครับ ก็จะมีทั้งแบบตั้งโต๊ะนะครับ ก็เป็น Desktop Computer นะครับ มีการแยกตัวเครื่อง แยกตัวหน้าจอเมาส์คีย์บอร์ดอะไรต่างๆ ออกมาเพื่อให้ใช้งานกันสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล็ปท็อปนะครับโน้ตบุ๊กนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้ครับ เป็นโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็นคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ครับ มันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของคีย์บอร์ดครับ เราจะต้องมีตัวที่จะนำเข้าข้อมูลโดยการป้อนตัวอักขระป้อน ตัวอักษรเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ใช้คีย์บอร์ด ถ้าเป็นในส่วนของโทรศัพท์เนี่ยเขาก็จะเป็นหน้าจอนะครับ แล้วก็กด สั่งงานโดยที่ไม่ต้องมีปุ่มนะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ แล้วก็เมาส์ครับ เป็นอุปกรณ์นำเข้าข้อมูลเช่นเดียวกันนะครับ โดยการคลิกมีเคอร์เซอร์อะไรต่างๆ เป็นตัวกำหนดนะครับ เวลาคลิกก็คลิกซ้ายคลิกขวาอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ สแกนเนอร์ครับ สแกนเนอร์ก็จะเป็นตัวนำเข้าข้อมูลชนิดหนึ่งนะครับนำเข้าแบบ เปลี่ยนจากเอกสารมาเป็นไฟล์นะครับ แล้วก็ตัวกล้องดิจิตอลนะครับ ก็เป็นการบันทึกวิดีโอบันทึกภาพ แล้วก็เก็บเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์จริงๆนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเครื่องหรือว่าเคสนะครับ ก็เป็นกล่องโลหะสำหรับใส่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องบรรจุเข้าไปในส่วนของตัวเคสหรือว่าตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่ม power มีไฟแสดงสถานะนะครับ การทำงานของฮาร์ดดิสก์การทำงานของเครื่องนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของสีน้ำเงินสีแดงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ต่อไปครับเป็นเมนบอร์ดครับเป็นแผงวงจรนะครับที่เอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทุกชนิดเลยนะครับที่เราจะใช้งานเนี่ยเราจะต้องต่อพ่วงกันเข้ากับเมนบอร์ดเพื่อให้มัน เชื่อมข้อมูลกันเชื่อมหากันได้แล้วก็ ส่งผ่านข้อมูลหาซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไปเป็น หน่วยประมวลผลครับก็จะเป็น CPU ครับ Central Processing Unit นะครับหรือว่าเรียกสั้นว่า CPU ก็ทำหน้าที่ในการประมวลผลครับ ปัจจุบันก็มีหลายๆค่ายนะครับที่ทำออกมาอย่างตัวของ iOS เอง Apple เองเนี่ยก็จะเป็นพวก ชิปนะครับชิป A1 A2 อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ที่เห็นในตัวอย่างตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Intel นะครับก็อาจจะเก่าสักนิดนึงนะครับแต่ก็นี่คือหน้าตาของในส่วนของสมองของคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหน่วยความจำหลักนะครับหน่วยความจำแรกที่ว่าก็คือเรื่องของ RAM นะครับ RAM ก็ภาษาอังกฤษ Random Access Memory นะครับเป็นหน่วยความจำชั่วคราว ที่เรียกหน่วยความจำชั่วคราวนี่เพราะว่า เวลาที่เราทำงานอยู่เนี่ย ตัว RAM เนี่ยมันจะบันทึกมันจะจำไว้นะครับว่าเราทำอะไรอยู่ นะครับเราพิมพ์เอกสารเราเล่นเกมเราฟังเพลงฟังอะไรอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดมีการตัดสัญญาณไฟลงไปหรือว่าไม่มีไฟหล่อเลี้ยงเนี่ย หน่วยความจำตัวนี้มันก็จะเป็นการลบเลือนนะครับมันก็จะไม่สามารถจำได้เพราะว่าเรายังไม่ได้บันทึกลงในหน่วยความจำหลักนะครับในส่วนของพวกฮาร์ดดิสก์อะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือในส่วนของแรมนะครับก็จะมีซีรีส์ต่างๆนะครับ DDR DDR2 DDR3 DDR4 นะครับก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ต่อไปเป็นฮาร์ดดิสก์ก็เป็นหน่วยความจำเช่นเดียวกันครับแต่ว่าเป็นแบบบันทึกถาวรไม่มีการลบเลือนนะครับ ถ้าลบเลือนก็อาจจะเกิดด้วยสาเหตุของตัวฮาร์ดดิสก์เองนะครับแต่ถ้าเกิด คำว่าไม่ลบเลือนในที่นี้มันก็คือหมายความว่าเวลาไฟมัน ไม่มีเลี้ยงหรือไฟมันดับมันก็ยังอยู่ในหน่วยความจำนี้ นะครับไม่จำเป็นต้องมีไฟเลี้ยงตลอดเวลาก็ได้นะครับเปิดขึ้นมาแล้วค่อยใช้งานก็ได้ ถ้าเทียบง่ายก็เป็นพวก Memory Card ของโทรศัพท์ของกล้องอะไรต่างๆนะครับเวลาเราถ่ายภาพเก็บภาพอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะยังอยู่ใน Memory Card นี่แหละครับ มันก็จะไม่ได้หายไปไหนจนกว่าเราจะมาเปิดขึ้นมาดูนะครับ เป็นต่อไปเป็น power supply ครับจะเป็นตัวแปลงกระแสไฟนะครับจากไฟบ้านเราให้เป็นไฟที่เอามาเลี้ยงให้กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับอาจจะอยู่สักประมาณ 22 ถึง 12 โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับก็หมายความว่าแปลงเสร็จแล้วเนี่ย มันมาเลี้ยงในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยเราสามารถแตะต้องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ได้นะครับ ไม่ถึงขั้นว่าต้องมันไม่ถึงขั้นว่าช็อตนะครับ ถ้าเทียบง่ายๆกับถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นพวกหัวอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ที่มัน เอามาชาร์จโทรศัพท์นั่นแหละครับ เราไปจับปลายสายมันก็ไม่มีไฟพอที่จะช็อตได้นะครับ แต่อาจจะเคยได้ยินข่าวนะครับ บางทีเขาอาจจะใช้ อะแดปเตอร์ปลอม หรือว่าอะแดปเตอร์ที่ไม่ได้คุณภาพอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ power supply นะครับ ตัวต่อไปเป็นหน่วยแสดงผลนะครับ ก็จะเป็นจอภาพนะครับ แสดงผลให้เราเห็นเป็นไฟล์ภาพไฟล์วิดีโออะไรต่างๆนะครับ ถ้าเป็นใน จอของมือถือเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ได้2อย่างก็คือนำเข้าด้วยแล้วก็ แสดงผลให้เห็นด้วยนะครับ โดยการแตะแตะแตะสัมผัสอะไรต่างๆ นี่คือในส่วนของจอนะครับ แล้วก็จอคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนี้บางรุ่นมันก็สามารถที่จะแตะสัมผัสหน้าจอเพื่อสั่งงานได้นะครับ อันนี้เป็นหน่วยแสดงผลเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเครื่องพิมพ์เป็นเครื่องปริ้นนะครับ แสดงผลออกมาเป็นรูปแบบจากไฟล์มาเป็นเอกสารนะครับ